สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด IT Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูนะครับว่า ใน LINE ของเรานะครับ มีอัลบั้ม รูปใน LINE ทั้งหมดมีกี่อัลบั้มนะครับ ก็เป็น สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน LINE ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็เข้ามายังส่วนของ หน้า อัลบั้ม LINE หน้าแชท LINE กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ถ้าเราเข้ามาในส่วนของหน้าแชท LINE แล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็คือให้เราทำการคลิกเข้าไปในส่วนของแชทใดแชทหนึ่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นแชทด้านบนนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของหน้าแชทกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ไปที่ส่วนของ ขีด3ขีดนะครับ ที่อยู่ด้านบนขวามือนะครับ ที่จะเป็นส่วนของการตั้งค่านะครับ ก็ทำการคลิกขีด3ขีดกันนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วเราจะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่านะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็สังเกตนะครับว่าในส่วนของ แชทนี้นะครับ จะไม่มีในส่วนของอัลบั้มรูปกันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป เราคลิกไปที่ส่วนของอัลบั้มกันได้เลยนะครับ ที่เป็นสามเหลี่ยมกันนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าในส่วนของอัลบั้มกันนะครับ ก็ในหน้านี้จะไม่มีในส่วนของอัลบั้มสำหรับแชทนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของ ด้านบน ขวามือกันได้เลยนะครับ ที่เป็นจุดตรงนี้นะครับ เมื่อเราคลิกกันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าที่เป็นในส่วนของ อัลบั้มทั้งหมดที่ ในไลน์ของเรากันนะครับ ว่าก็จะมารวมกันอยู่ในหน้านี้กันนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ใน แชทไหนนะครับ เราสามารถที่จะดูได้ทั้งหมดนะครับ ที่เราเป็นสมาชิกหรือว่าที่เราสร้างกับเพื่อนนะครับ ก็ สามารถดูได้นะครับ ก็ในส่วนของในไลน์นี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมดในส่วนของ9 อัลบั้มกันนะครับ เราสามารถที่จะกดเข้าไปดูได้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะระบุในส่วนของว่ามีในส่วนของ อัลบั้มรูปอยู่ในแชท ไหนบ้างนะครับ ก็สามารถดูได้นะครับ หรือกดเข้าไปดูในส่วนของรูปก็ได้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปวิธีการดูอัลบั้มทั้งหมดใน LINE นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของมือใหม่หัด IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ